ถ้าฝนไม่ตกเลยหนึ่งเดือนเนี่ยน้ำเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ทันที แล้วพวกเราต้องคิดให้ดีว่า วันนี้เรามาดูความเป็นจริงว่าน้ำไม่มีแล้ว น้ำพอจะทำการเกษตรเนี่ยแทบจะแบ่งปันกันไปหลายๆจังหวัดเนี่ยคงจะจะไม่ทันไม่ไม่ทันต้องรอน้ำฝนทีนี้ต้องมาปรับเปลี่ยนของเกษตรกรแล้วพอน้ำไม่มีเนี่ยปรับเปลี่ยนเกษตรกรทำนาทำการเกษตรแบบไหนนี้เราได้รู้ความจริงแล้วอยากให้เกษตรกรได้ปรับตัวแล้วหน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องเป็นคน support ในเรื่องต่างๆให้เราตรงนี้ครับหน่วยงานชลประทานก็ข้อมูลในเรื่องน้ำแล้วอะไรแล้วต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของ ภาคเกษตรกับภาคหน่วยงานอื่นที่จะต้องประสานกันต่อไป
กรมชลประทานจัดโครงการศึกษาดูงานสร้างความเข้าใจระหว่างเกษตรกรและชลประทาน โดยการนำผู้แทนกลุ่มเกษตรกรในเขตจังหวัดอ่างทอง ชัยนาท และสิงห์บุรี และเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานอ่างทอง และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามหาราช พร้อมด้วยประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง รวมกว่า สี่สิบ คน เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท และเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากทั้งนี้ผู้แทนกลุ่มเกษตรกรจะประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรในพื้นที่ของตนได้รับทราบข้อเท็จจริงต่อไป